สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำ หมี่คลุกผัดหมี่ค่ะทุกคนค่ะ ผัดหมี่เส้นเล็ก ผัดแครอทก่อนนะคะ ผัดแครอทวันนี้ เราจะมีเนื้อไก่ค่ะทุกคน เนื้อไก่งวงสามารถทำได้หลายเมนูมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวใหญ่ ทานไม่หมดค่ะ ทำได้หลายเมนู แล้วก็ ตอกไข่ลงไปค่ะ ตอกไข่ลงไป พอไข่สุกได้นิดนึงนะคะ เราจะเติม เนื้อไก่ลงไปค่ะ โอเค เนื้อไก่ เนื้อไก่ที่อบสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาผัดคลุกเคล้าด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็เส้น บะหมี่ของเราค่ะทุกคน เอา ลงไปผัดคลุกเคล้า ได้เลยค่ะ เราจะเติมเป็นซีอิ๊วขาวลงไปด้วยนะคะ โอเค แล้วจะเติมในส่วนของเครื่องปรุง อ่ะลงไปด้วยค่ะ อร่อยนะคะทุกคน คนไหนยังไม่เคยทาน อ่ะลองซื้อมาทำทานได้นะคะ เราก็เพิ่งไปเจอมา วันที่ไปซื้อของค่ะ ลองทานดู บะหมี่แต่ละ ประเทศว่า รสชาติจะ อร่อยขนาดไหน ลองของใหม่ๆลองดูค่ะ เผื่อจะ เข้ากับ ที่เราชอบ แล้วก็โรยด้วยซอสลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบซอสเขาจะแบบ มีความเหนียวนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะทุกคน ผัดคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน เราก็จะเติมในส่วนของน้ำมันงาลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อความหอม การทำกับข้าวเราไม่ต้องทำให้แบบเป็นสูตรตายตัวเสมอไปได้นะคะทุกคน ลองปรับดูค่ะ ปรับเปลี่ยนดูนะคะ เผื่อจะ เป็นรสชาติที่เราชอบ นี่ค่ะ อันนี้เป็น ผัดหมี่เส้นเล็กของอินโดนีเซีย ใส่ไก่งวงอบนะคะ เนื้อไก่งวงอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะโรยด้วย นี่คือกุยช่ายนะคะ กุยช่ายเดี๋ยวนี้ที่เกาหลี ไม่ค่อยราคาไม่ค่อยแพงค่ะ อ่า แล้วก็ สามารถทำได้หลายเมนูมากค่ะ อร่อยดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ